อิทธิพลของเทคโนโลยีสารสนเทศ อิทธิพลของเทคโนโลยีสารสนเทศ Product ตัวหนึ่งสินค้าตัวหนึ่งที่เคยเป็นสินค้าหรือเป็นบริการที่เด่นมากในยุคหนึ่งร้อยห้าสิบปีก่อนก็คือไอ้โทรเลข จากโทรเลขก็มาเป็น Packlink เป็น Phone Link ถูกไหมครับจาก Packlink Phone Link เป็น เอส เอ็ม เอส วันนี้เป็นอะไรฮะ WhatsApp เป็น ไลน์ ถูกไหมครับ และโลกยุคใหม่ เราไม่ได้สื่อสารแบบ one on one แต่โลกยุคใหม่มันเป็นการสื่อสาร many to many นะครับไม่มีใครรู้ว่าไอ้นี่มันมาจากไหนไม่มีใครรู้มันแล้วมันจะไปจบที่ไหน มี นักโฆษณาท่านหนึ่งที่เป็นประธาน ประธานสมาคม นักโฆษณามั้งครับแกไปที่อังกฤษแกดูข่าวเห็นเมืองไทยมีปัญหาเรื่องการเมืองแกก็เขียนเขียนในเมลของแก ความสุขของพระเจ้าแผ่นดินจำได้ไหมครับ แล้วก็ส่งเมลนั้นกลับมาหาเพื่อนมันก็ไปต่อต่อต่อ ก็มีคนไปรวมเล่มแล้วก็ออกมาเป็นหนังสือ พิมพ์อีกทั้งหมดกี่ครั้งสามสิบเจ็ดครั้ง พิมพ์ทั้งหมดสามสิบเจ็ดหนนะครับ รูปแบบในการสื่อสาร วันนี้ด้านซ้ายมือนะครับสมัยก่อนเราจะเป็นแบบนี้ นะครับโทรเลขกับโทรเลขโทรทัศน์กับโทรทัศน์ มันจะไม่สามารถจะ cross กันได้ วันนี้มัน cross กันได้หมดเลยถูกไหมครับ โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับ ยกเว้นมันหุงข้าวไม่ได้เท่านั้นเองอะเวลานี้ ที่เหลือมันจะทำได้หมดแล้ว นึกออกไหมครับ มันทำได้แทบทั้งนั้นละ อยากจะทำอะไรทำได้หมดแล้วเวลานี้นะครับ มันมี speed มันมีความเร็ว ทำให้ลูกค้าของเราเกิดอาการที่เรียกว่ารอไม่ได้ หลายท่านท่านจะรู้เลยว่าท่านจะรอไม่ได้เข้าคิวไม่เป็น แซงได้เป็นแซงนะครับ ดูบริษัทนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ ท่านเห็นโนเกียไหมครับ สมัยก่อนโนเกียคือบริษัทที่แข็งแกร่งใช่ไหมที่ฟินแลนด์ใช่ไหมฮะ ดูกราฟมันตกขนาดไหนอะ โนเกียกำลังมีมีปัญหาถูกไหมครับหลายท่านก็เห็น ในขณะที่ Apple เห็นยอดมันไหมครับ Apple ประสบปัญหาว่ามี cash มีเงินมากจนไม่รู้จะลงทุนยังไง ในขณะที่บริษัทหนึ่งก็ กระเสือกกระสนจะจะอยู่ให้รอด มีคนบอกว่าที่ประเทศกรีซเนี่ยคนตกงานเยอะ เออทำไมเราไม่จ้างคนกรีซมาทำงานที่ประเทศเรามั่ง นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น การเติบโตทางเศรษฐกิจมีความเชื่อนะ นักเศรษฐศาสตร์กระแสหลักมีความเชื่อว่า ถ้า เกิดเศรษฐกิจโต รัฐบาลเก็บภาษีได้มาก มันจะค่อยๆไหลรินลงมาสู่ข้างล่าง ไอ้ที่เรา water flow ลงมา คำตอบคือจริงหรือเปล่า ท่านจะดูได้จากเล่มนี้ เป็นเล่มที่ท่านต้องเก็บซื้อเก็บไปเลยอย่างน้อยซื้อสองเล่มเผื่อน้ำท่วมเล่มหนึ่งเก็บไว้อีกเล่มหนึ่ง ใครจะเชื่อครับบางพลัดผมน้ำถึงคอ นะครับเนี่ยฮะใช้ชีวิตอย่างมีสติเนี่ยก็คือก็คือแบบอย่างที่เรากำลังจะค้าขายนี่แหละ นะครับ เอาเริ่มอันนี้ดูนะครับ อันนี้นะครับเราเนี่ยเป็นตัวประกันอยู่ตอนนี้ เราเป็นตัวประกันของความล้มเหลวในการสื่อสาร ระหว่างคนกับคน นะครับ นี่ใช่ไหมครับเอาให้ดู แล้วก็ต่อด้วยไอ้นี่ แล้วก็ต่อด้วยนี่ มีความรุนแรงในภาษาทุกหย่อมย่าแม้แต่ใน Facebook แม้แต่ในโซเชียลมีเดีย อนาคตประเทศไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ข้อมูลนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเอามาจาก สภาพัฒน์หรืออะไรที่เขาวาดภาพเขาทำ scenario ฮะ ลันล้ากันอยู่ตรงนั้นนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในระหว่างเป็นน้ำพริกปลาทูอยู่นะฮะ นั่นน่ะ เราจะไปเป็น เอ ซี คือต้มยำกุ้งน้ำโขงหรือเปล่านั่นก็อยู่ที่ตรงนั้นแหละครับ ภาพนี้ มันจะบอกอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเขียนอะไรลงไปในพื้นที่สาธารณะโปรดระลึกหน่อยครับต้องรักประเทศ ขอให้ลืมเรื่องการเมืองนะครับกลับมาวิชาการนะครับ เทรนด์ นี่คือสิบเรื่องเมกะเทรนด์นะครับในอนาคตเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ท่านอาจารย์สองท่านก็พูดไปแล้ว speed มันร้อยไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ เทรนด์ของความเร็ว high tech กับ high touch เราอาจจะมีความเร็วทำอะไรทุกอย่างแต่มันต้องมีความละมุนละม่อมละเมียดละไม นั่นเป็น key ที่เรามีนะครับคนอื่นเขาอาจจะไม่มีเท่าเรา เทรนด์ของความรัก share and care reuse recycle นะครับเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาในอดีตเก่าสู่ใหม่ใหม่สู่เก่า นะครับแล้วลองไปคิดคำนี้ให้ดีนะครับประธานบริษัทฟลายนาวเคยบอกผม เก่าไปสู่ใหม่ใหม่ไปสู่เก่าทำอย่างไร นะครับ เรื่องวันนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปัจเจกเป็นรสนิยมเฉพาะตัว ผมก็เคยไปถามคนที่เขาซื้อรองเท้าของจิมมี่ชูนะคู่ละ แปดหมื่นเจ็ดพัน ผมถามว่าใช้อะไรคิดตอนตัดสินใจซื้อ เขาก็บอกตรงๆว่าเขาใช้สตังค์คิด เพราะมันไม่รู้จะใช้อะไรมันรวยจริงอ่ะรวยก็คิดแบบนั้นไอ้เราก็คิดอีกแบบหนึ่งนึกออกไหมครับ ภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยหาได้นะครับใน ข้อมูลต่างๆที่เราหา ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาข้อมูลอันเป็นสาระในโซเชียลมีเดีย อย่าเที่ยวไปควานหาคลิปบ้าๆบอๆอย่าเที่ยวไปควานหารูปโป๊ะอย่าเที่ยวไปควานหาอะไรที่มันไร้สาระใช้เวลาทุกวินาทีทุกนาทีให้มันเกิดประโยชน์ คำถามที่ท้าทายก็คือว่าอ่านเยอะไหม อ่านหนังสือกันเยอะไหมค้นคว้ากันเยอะไหมผมเก็บสะสมข้อมูลนะครับตั้งแต่สมัยผมอยู่ปีสามเทอมสองที่ธรรมศาสตร์ ปัจจุบันเนี่ยรวมข้อมูลมาจนถึงเวลานี้เก็บมาแล้วไม่น้อยกว่า ปีสามเทอมสองก็ประมาณปีสองเก้า ผมเก็บข้อมูลตัดข่าวทุกวันไม่ให้เลขาทำผมจะทำผมเองทุกวัน ผมมีข้อมูลนะครับเป็น PowerPoint ทั้งหมดเวลานี้เป็น PowerPoint ทั้งหมด สี่หมื่น ชุดถ้าเป็น พี ดี เอฟ ประมาณ หกหมื่น มี paper ที่อยู่ในที่อยู่ในแพ็คของผมสองเทราไบต์ สองเทราไบต์นะครับ แล้วมีไอ้ห้าร้อยกิกนี่อีกสี่แพ็ค backup ไว้สามที่ อ้าวจริงๆเพราะอยู่เครดิตบูโรมันต้อง backup ท่านอยากท่านอยากได้อะไรท่านลองบอกผมมา ภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมง จะถามท่านเลยว่าจะเอาแบบ paper หรือจะเอา presentation อ่า อนาคตจะไปทางไหนครับ ถ้ามุ่งทำเงินสูงสุดแบบแบบที่เรียกว่าทุนนิยมสุดโต่ง ก็จะมีคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณเท่านี้และอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่านี้ ทุกๆที่อุณหภูมิโลกเพิ่มขึ้นพายุจะแรงขึ้น อย่านึกว่าประเทศไทยจะไม่มีเฮอริเคนนะครับ ถ้าลองดูถ้ามุ่งทำเงินบวกพลังงานสะอาดก็ลดลงมา ถ้าเงินและบวกสิ่งแวดล้อม ทิศทางที่ท่านกำลังจะไปนี่คือตรงไหน ระหว่างสีม่วงกับสีเขียวดีกรีอยู่ตรงไหน ถ้าเราไปแบบอย่างที่เราไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ สกัดวัตถุดิบผลิตสินค้าจัดจำหน่ายบริโภคกำจัดขยะ แต่ถ้าเข้าไปแบบหนึ่งก็จะไปแบบนี้ นี่คือกระแส นะครับแต่ด้วยเหตุใดก็ตามมันก็ต้องไปอย่างนี้เรื่องพลังงานที่สะอาด clean energy นะครับ เราคงรับไม่ได้กับการที่ รถคันหนึ่งเข้าไปสูบน้ำเสียในนิคมแล้วมาถึงตอนกลางคืนก็เอาท่อยัดลงไปในท่อระบายน้ำแล้วก็ดั้มลงไปเราคงยอมไม่ได้แล้วถูกไหมครับ เริ่มเห็นคนขับรถ จักรยานออกมาบนท้องถนน มากันเป็นขบวนเลยนะ ไม่ใช่เด็กแว้นนะครับปั่นจักรยาน ถามว่าทำไม ทำไมจึงเกิดผู้ประกอบการอิสระ มีหนังสือเล่มหนึ่งนะครับไปหาดูได้ที่เอเชียบุ๊กชื่อ Free Agent เป็นหนังสือที่เขียนขึ้นมาหลังวิกฤตเศรษฐกิจ ที่อเมริกา คนทุกคนที่เป็นมนุษย์องค์กรคือมนุษย์เงินเดือนเนี่ย คือคนที่ยอมเสียสละ เป้าหมายส่วนตนไปแลกกับสองสิ่ง ความมั่นคงกับรายได้ ผมเนี่ยอยากมีธุรกิจขายดอกไม้ร้านขายดอกไม้ แต่ผมต้องมานั่งทำงานเป็น management นะครับเจ็ดโมงเช้าสองทุ่มออกจากออฟฟิศ นะครับเครียดกดขึ้นกระเพาะ อยากจะไปขายดอกไม้ไปร้านขายดอกไม้มันทำไม่ได้เพราะอะไรฮะ เพราะเราเป็นมนุษย์องค์กรไง แลก ความมั่นคงแต่เมื่อความมั่นคงมันไม่เกิด outsource re-engineering ลดระดับลดทุกอย่าง คนนี้ก็ชิฟออกมาอยู่ข้างนอกถูกไหมครับก็กลายเป็น free agent freelance entrepreneur ผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ขาย ถูกไหมครับ วัฏจักรมันเป็นอย่างนี้ในยุโรปก็เกิดอย่างนี้คุณไปในอิตาลีเดินไปในถนนเนี่ย ก็จะเห็นประเทศอิตาลีนี่เหมือนประเทศไทยเลยนะเปลี่ยนรัฐบาลที นะครับแต่ประเทศเขามันมีคนห้าสิบล้านคนไปเที่ยวประเทศเขาประเทศเขามีห้าสิบล้านคนน่ะ มีคนไปเที่ยวประเทศเขาทีละห้าสิบล้านคนน่ะ สารคดีเรื่องหนึ่งที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เขาทำสารคดีว่าคนญี่ปุ่นนี่เขาจะมีพิธีกรรมไปฆ่าโลมาไอ้นี่ก็ไปแอบถ่ายมาทำสารคดี แล้วก็ทำให้โลมาไม่ถูกฆ่า มันทำได้จริงๆไหม เหตุผลที่บริษัทอยากทำธุรกิจที่ยั่งยืน เพราะมันจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ออกมา แล้วมันก็ต้องมีครีเอทีฟ ทุกท่านต้องทำกำไรนะครับเพียงแต่ว่าไม่เอาเปรียบผู้คน เขาเรียก reasonable profit ครับ รับผิดชอบต่อ product product liability factor นะครับ ผู้บริโภคที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ผู้ถือหุ้นที่เป็นนักเคลื่อนไหวภาคประชาชน ผู้กำกับดูแลนักวิทยาศาสตร์ประชาชน เขาคงทนไม่ได้กับสินค้าอะไรที่มันที่มันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ถามว่าธุรกิจพวกนี้โตจริงหรือ ท่านดูตัวเลขสิครับ เสื้อผ้าออร์แกนิกเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบสาม ล้านเหรียญ มันก็โต อาหารปลอดสารพิษเห็นไหมครับ สิบห้าพันล้านเหรียญแล้ว ถามว่าทำทำทำการตลาดกับคนจนเนี่ย บี โอ พี คือ bottom of the pyramid คนที่อยู่ฐานราก ถ้าเราเข้าถึงเขาได้ ดูพื้นที่สีเขียวสิครับ เขาอยากได้อาหาร ถ้าเราทำธุรกิจที่เป็นอาหารกับคนจนได้ เราคิดดูตลาดมันเยอะขนาดไหน ที่ตลกมากที่สุดก็คือโมฮัมหมัดยูนุสมาบรรยายที่เมืองไทยนะ คนที่ทำกรามีนแบงก์อะทำ Bank for the Poor เข้ามาที่เมืองไทยแล้วเขาพูดได้เจ็บมาก เขาบอกธุรกิจแบงก์เป็นอะไรที่แปลก ปฏิเสธให้กู้กับคนที่อยากได้ แต่ยัดเยียดเงินให้กับคนที่ไม่เขาไม่อยากได้ นึกออกไหมฮะ เขาบอกว่าเขาก็ทำอีกแบบหนึ่งให้กู้กับคนที่เขาอยากได้ เราลองไปคิดดูนะครับ